สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภูสุคน เก้าโมงกว่าพี่น้อง เก้าโมงสี่สิบ นี่บนลงมาตั้งแต่เก้าโมงแล้วล่ะ อุ่นกับข้าวกับปลา อุ่นข้าวตัวเองอุ่นข้าว สวยที่หุงไว้ แนวกินเฮ็ดไว้หมู่บ้าน ก็มาอุ่นของเก่าของยายบนก็อุ่นของเก่าของพ่อใหญ่กับผัดผักรวมใส่ไข่ โอ้ยนี่ปวดปวดหัวพี่น้อง หมู่บ้านนี่ ห้าโมงครึ่งสิหกโมงพากันไปบ้าน ลูกสาว ไปบ้านลูกสาว ก็สวดสิไปฮอดก็ ประมาณเกือบทุ่มทุ่มมาละพี่น้อง ก็พากันกินอาหารว่าง กินกาแฟกิน ขนมขนมคุยกันกับลูกกับหลาน แล้วก็พากันกลับ ถ่ายคงถ่ายคลิปคุยกัน แล้วก็พากันกลับ ยายบงก็เลยบอก ยนหน้าบอกลูก บอกหลานว่า อาจจะบ่ได้มาอีกเด้อเพราะว่า ใกล้สิกลับแล้วแกนมันสิกลับบ้านแล้วเด้อสิกลับประเทศไทยแล้ว คงจะเป็นปีหน้าจังสิได้มาใหม่ อืม สั่งลากัน สิออกมาเขาก็มากอดมาหยังล่ะทั้งลูกสาวลูกเขยทั้งหลานนั่นล่ะ กอดสั่งลากัน ทีนี้ลูกนี่ก็ว่าบุญเขาบ่ค่อยสบาย อีหยังก็บ่เอาไปฝากหมู่บ้านบ่ได้เอาหยังไปฝากอีหยังเขาก็มีเบิด ก็เอาแอปเปิลไปให้แต่มื้อนั้นก็ว่าบ่ทันเบิด เฮ็ดแยมไว้เขาก็ว่าเขามีอยู่ ว่าสิเอาไปฝากคันว่าเห็ด เห็ดที่บนไปเก็บมานี่ก็ ทั้งเห็ดเหลืองอันนั้นทั้งเห็ดหมู่เกิดใหม่นี่ก็ บ้านเขาก็เก็บคือกันบ้านยนนายแห่งอยู่ตีนภูอยู่กับป่าเห็ดเขาก็บ่อึดพี่น้อง ก่อนสิไปก็โทรถามว่าอยากได้หยังบ่อีหยังบ่จังซี่นะ เขาก็ว่าบ่เอาหยังดอกว่าซั่น มาโลด ก็เอาฟืนไปส่งเขา เอาฟืนไปส่งลูก พ่อใหญ่เราก็พาใส่รถเทรลเลอร์นั่นล่ะเต็มแล้วก็ลากไปส่งเขา กินยาหอมพี่น้อง ยายบุญนอนบ่หลับ นอนบ่หลับแล้วก็เกิดอาการปวดหัวคือเก่าล่ะ ปวดจนหัวสิแตก กินยาเม็ดฟองฟูไปแล้ว กินยาเม็ดฟองฟูไปแล้วมื้อนี้เรามานั่งกินน้ำหอม กินยาหอม ยาเข่าว่าหันตกท้องจักคำกินข้าวแต่มื้อวานประมาณสี่โมง สี่โมงห้าโมงแลงนี่ ยายบลก็บ่กินอิหยังนำเขาเขากินเป็นของว่างเป็นขนมช็อกโกลงโกแลตยายบลผัดบ่ชอบ <coughs> หลานก็เห็นไปหากะเปิดประตูเข้าไปเฮ้เฮ้มันก็แล่นมาหาโลดหลานก็ได้แล่นมากอดฟ้าวไปเอาอันนั้นมาเล่นโชว์ให้เบิ่งผู้อ้ายเพิ่นน่ะเรียนดีดกีตาร์เฮ็ดเล่นอิหยังไวโอลินผู้น้องก็หัดเล่นเปียโนเอามาโชว์เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โชว์แนวฝรั่งเขาบ่เขาสิบ่ใครสุงสิงกับไผเนาะนอกจากญาตินอกจากญาติที่สนิทเป็นตาเป็นปู่เป็นยายหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องยามมาไปจั่งซี้ก็แล่นมาหากอดดีใจเอานั่นมาโชว์เอานี่มาโชว์นี่มีอิหยังก็ บี เค เค เพิ่นถามเพิ่นว่ายายก่อนจะถ่ายคลิปฝรั่งรูปฝรั่งต้องขออนุญาตเขาก่อนโอ้ยเจ้าก็เพิ่งแต่สิเบิ่งยายบนละวะยายบนว่า ยายบนไปมานี่สามปีแล้วจักว่าจักรอบแล้วคือคุยกันขออนุญาตคุยกันบอกว่ามันอ่าฉันต้องถ่ายคลิปจังสันจังซี่พ่อใหญ่รู้นี่แล้วเป็นคนคุยให้เป็นคนอธิบายแต่รอบแรกที่ไปเจอกันแต่ยายบนมาเหยียบประเทศ Sweden ไปเหยียบบ้านลูกบ้านหลานเขาก็พาถ่ายฮอดลูกสาวฮอดหลานพาเธอพาเบิ่งอันนั้นชมอันนี้ไปสู่รอบไปยามเว้นไปอยู่กินข้าวกินหยังนำสองคลิปสามคลิปพุ่นแฮงบ่คลิปเดียวซ้ำนี่ซ้ำคือเขาเข้าใจคือเขารู้ก็สิว่าเฮาบ่รู้เฮาจั่งใดก็บ่รู้แต่ก็ดีอยู่ที่เพิ่นที่น้องเขาเตือนมาเพราะว่าสังคมฝรั่งประเพณีของฝรั่งเขาจะเป็นแบบนี้ยายบุญเห็นยังวันเขามาสังคมประเพณีฝรั่งเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะเขาจะมีความเป็นส่วนตัวสูงก็เข้าใจนะคะเขาเข้าใจเพราะว่าเขาเฮ็ด YouTube เขาก็ต้องเรียนรู้ เรียนรู้ในการละเมิดสิทธิ์เรียนรู้ในการ สิทธิส่วนบุคคลเรียนรู้ใน การจะติดลิขสิทธิ์หรือผิดกฎชุมชนเขาก็ต้องเรียนรู้ นะคะเขาก็ต้องเรียนรู้อยู่แล้ว ก็ดีอยู่ที่เพิ่น ที่เพิ่นบอกมานะคะก็เหมือนกับว่า ยายเพิ่นอาจจะบ่ฮู้หรือเปล่า เพราะว่าฝรั่งเขามีความเป็นส่วนตัวสูง เขาอ่ะมีความเป็นอ่าสิทธิส่วนบุคคลสูง ถ้าไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขา อ่าถ้าคนที่เขาบ่รู้จัก ไปถ่ายรูปเขาออกโซเชียลออกสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเขาเห็นเขาก็อาจจะฟ้องร้องได้อันนี้เขาก็รู้นะคะ เบิ่งแต่เวลาอยู่บนไปห้างไปหยังก็บ่ใครถ่ายไปหยังพี่น้อง ถ้าเป็นคนไทยบ่เป็นหยังเห็นเขาถือกล้องแหงแลนมาถามแหงอยากเข้ากล้องนำเฮา แต่ว่าฝรั่งเนี่ยก็ส่วนน้อย แต่นี่เป็นลูกเป็นหลานบ่เป็นหยังดอก เพราะงั้นเราก็ชวนไปเป็นหมู่ล่ะเมื่อวานเพราะว่าก็ไปหลายชั่วโมงเติบ ไปแต่ ห้าโมงกว่าหกโมงจนว่าฮอดสองสามทุ่มเนาะจังเขากลับมาฮอดบ้าน ปวดหัวบัดนี้พี่น้อง ปวดหัว นอนบ่หลับนอนบ่อิ่มแล้วก็ โอ้ยจักแนวใด ว่าสิไป เว้าเรื่องว่าเห็ดน่ะพี่น้อง เห็ดที่ไปพ้อไว้น่ะ มันหลายแฮงอีหลีว่าสิไปเก็บแต่ว่าคือสิไปบ่ได้ซบกับอากาศเป็นแบบนี้ ครึ้มมาแล้วก็เป็นยางยุ่ยๆแล้วก็ฝนตกพี่น้องเมื่อวานตกเบิดมื้อ แต่ว่าตกแบบริน บ่มีลม ครึ้มรินมาครึ้มรินมาบ่มีแดดเลยเมื่อวาน มีแดดช่วงเช้าน้อยเดียวประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ล่ะ ยายบนก็เลยเก็บเอา เห็ดที่ผึ่งไว้เข้ามาไว้ในห้องกระจก แล้วก็แอปเปิลที่ไปตากไว้ ก็เอามาอบเอา เสียงอบ เสียงเครื่องแววออยู่ในเสียงเครื่องยายบนอบ อบแอปเปิลเนี่ยพี่น้อง เห็ดก็สิได้อบเอานั่นล่ะ ถ้าบ่อบก็ย้านมันบ่บ่แห้งย้านมันขึ้นรา แต่ว่าอบก็สิแห้งไวอยู่ เพราะว่ามันมันบางเห็ดไอ้นั่น เห็ดขาส้ม อยู่บ้านยนนาเขาก็หลายบ้านลูกสาวพ่อใหญ่ก็หลาย มื้อนั้นพี่ชายเพิ่นมา ก็ถามว่ามีบ่เพิ่นก็มีเพิ่นก็เก็บไว้เพิ่นก็ใส่ตู้เย็นไว้เต็มอยู่เพิ่นไปเก็บมื้อเดียวเพิ่นได้มาเก้าโลสิบโลเพิ่นก็พอเลย เพิ่นไปเก็บแค่มื้อเดียวแค่นั้นล่ะเก็บพอได้กิน ฝรั่งเขาเจ้าบ่ บ่อีหยังมากมายเพราะว่าได้เก็บขายเก็บหยังเนาะพี่น้อง เขาบ่สนใจเรื่องว่าหลายว่าน้อยดอก แต่ว่าคนไทยนี่เก็บขายผู้บ่ฝรั่งผู้บ่มีเขาเจ้าก็ซื้อกินนั่นล่ะ ไปเห็นอยู่ห้างหรือไปเห็นอยู่ บ่อนใดเขาขายเขาก็ซื้อเอาหั่นล่ะ เฮ็ดได้สิกินข้าวได้มื้อนี้พี่น้องปวดหัวแห้งแห้ง โอ้ย ไปไสบ่ได้อีกคือเก่าเฮ็ดหยังบ่ได้อีกดอกมื้อนี้ก็ได้ ฝนก็ตกริน พ่อใหญ่ก็ไปทำงานตามหน้าที่แล้วล่ะส่งนักเรียนไปโรงเรียนแล้วก็ไปรับนักเรียนส่งบ้านของเราจั่งซั้นล่ะ แต่เสาร์อาทิตย์แล้วก็ ไปเฮ็ดงานเจ้าของคันฝนบ่ตก ฟืนแล้วก็พาใกล้แล้วล่ะพี่น้อง วันนี้ก็สิยังเฮ็ดรถเฮ็ดลาเล่านู่นนี่นั่นเล่าล่ะบัดนี้ อ่ะยายบุญก็มาทักทายยามมื้อเช้ารายงานตัวขอบคุญขอบคุณหลายๆได้อจ้ะเด้อ